ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อย
พบกันเป็นประจำแบบนี้นะครับตอกย้ำว่าอาหารไทยของเราไม่มีวันหมดเมนูของเราเป็นพันเป็นหมื่น
ขอบคุณมากครับ
อ่า
จริงๆเมนูเราเยอะนะครับแต่ความตั้งใจเราจริงๆเราคือเราเราอยากดูแลคุณผู้ชมจริงๆนะฮะให้ได้สูตรที่ดั้งเดิมที่ดีที่สุดของอาหารไทยไปประกอบอาหารนี่มันจะได้ถูกต้อง
ครับ ครับ อืม ถูกต้อง
อันนี้พอคุณพูดจริงๆผมไม่กล้าพูดเล่นเลยตอนแรกผมจะพูดเล่นต่อเล่นมุก
อ่า
เล่นไม่ได้เลย
มันเป็นหน้าตาของประเทศเรานะ
มันเป็นหน้าตาของรายการเราด้วยรายการ
ครับ
ใช่
เราตั้งใจที่จะมอบสูตรที่ดีที่สุดให้
ใช่ครับ
จริงฮะ
ครับ
บางทีบางทีท่านดูอยู่ท่านอาจจะพบกับส่วนไม่ดีบ้างในรายการ
ครับฮะ
ขายตรงไหนฮะตรงไหน
นี่ นี่แล้วก็นี่
โอ้ย
ท่านจะส่วนดีใน
ไม่ได้
เดี๋ยว
รายการนะทำไมอ่ะ
เดี๋ยว
อาถ้าอาอยู่คนเดียวเหงานะ
เหงา
เหงานะไม่ดีมันจะมี
เออเหงา งั้นเหงาแจกของเลยดีกว่า
อาดีครับผม
อ่ะ
ท่านผู้ชมครับ
ครับ
ผมไม่อยากจะพูด
พูดซะหน่อย
ได้ วันนี้เราจะแจกของเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ท่านโทรเลยนะครับมันมีค่ากับท่านมากๆเพราะวันนี้ผมไปซื้อมาอีกแล้วของดีที่สุดในโลกเลยสำหรับผมผมไปซื้อชุดทัพเพอร์แวร์
ฮะ ครับผม ครับ อ่า
ครับ
ทัพเพอร์แวร์ชุดนี้เรียกกันว่า Kitchen on the move
อ่า
ผมอาจจะพูดภาษาอังกฤษได้ไม่ดีนัก
ต้องพี่อ๋อ
ออกครับ
พี่ออครับเชิญฮะ
Tupperware Kitchen on the move. This is a limited edition.
นี่
Limited edition.
เออเดี๋ยวประธานโทษประธานโทษ
คอลเลกชัน
ครับครับ
ประธานโทษในปากมีอะไร
เดี๋ยว
อยากจะหาอยากจะหา
ที่สำคัญคือ
ตัวตัวที่อยู่ใน
เขาบอกว่า limited collection ไม่ใช่ limited edition
อ๋อเหรอ
คอลเลกชัน
เออ
Limited collection.
ภาษาอังกฤษนี่จำเป็นที่ต้องพูดจาให้ถูกต้องนะครับนี่
ครับ
อ่ะ
เป็นลูกศิษย์เลยเป็นลูกศิษย์ของน้อง
อ่าอ่า
น้องน้อง
อ่าอ่า
อ๋อ
ลูกคุณบ๊อบบดินทร์
ลูกคุณบ๊อบไง
อ่า
น้องณัช
อ่า
ลูก
ชา
นัชชานี่เป็นลูกศิษย์เลย
ป่านัชชานะคะ
อ่า
ชุดทัพเพอร์แวร์ชุดนี้ชื่อชุด
Kitchen on the move กล้องไหน
โอ้
โอ้ย
เฮ้ย
เร็ว
Kitchen on the move. Limited collection.
เอางี้ดีกว่าเป็นว่าชุดนี้มีอะไรบ้างดีกว่าชุดนี้ประกอบด้วย
ประกอบไปด้วยเดี๋ยวจะบอกให้นะ
ครับ
ครับ
ครับผมนี่เป็นที่ทำสลัด
ครับ
ครับ
นะครับอันนี้เป็นเขียงเรา
อ่า
คือคือแทนที่จะเป็นฝาท่านผู้ชมมันเป็นเขียงในตัวเองเลย
อยากจะได้ เป็นเขียง ดู
อ่า
นี่เขียงจริงๆนะไม่ได้โกหกหั่นได้เลย
อ่าหั่นหอม
อ่าเราเอาที่ออกเพื่อจะให้มันลงข้างใน
อันนี้ออก ใช่ใช่
นะปั๊บ
มันหาได้
อ่า
ปึ๊บนี่ไปปาดไปปึ๊บ
ที่ไหนเนี่ย ปกติมันเป็นฝาใช่ไหม
อ่
อ่า
อันนี้มันเป็นเขียงเลยในตัวและเป็นเขียง
า
อ่า
อ่า
จริงๆนะไม่ได้โกหกไม่ใช่ว่าอยู่ๆในรายการแล้วมาพูดว่ามันเป็นเขียงมันเป็น
ไม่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 
อ่ะ
จริงๆ
เสร็จปุ๊บเราหั่นอะไรอ่าหั่นอ่าหั่นพวกนี้เข้าไปปั๊บ
แต่นี่ อ่าอ่า
อ่า
อ่า
นี่
ไม่รู้ว่าหั่นหรือเปล่าแต่ว่าหั่นไปเถอะอยากหั่น
เออหั่นอยากหั่นแต่นี้พอหั่นเสร็จอย่างเดียวไม่พอท่านผู้ชม
อ่าอยากหั่น
ครับ
เกิดเราอยากจะขูดขูด
มีไหม มีขูดฝอยมีไหม
เฮ้ยขูดมันต้องมีนี่ไ
ขูดนี่
นี่มีขูดฝอย
ง
นี่ท่านผู้ชมเปิดฝา
ปั๊บ
ตะแคงตะแคง
เปิดเขียงออกไปเป็นที่ขูด
น่ะแล้วทำไงรู้นะ
นี่
นี่เวลา
ไม่ใช่อาเขาสอนโอเค
ไม่ไม่ต้องไม่
ตะแคง อ่าตะแคงก่อน
อ่ะหนูไม่มีนะอ่ะ นี่ทำงี้นะฮะ
อ่าโอเค
นี่
แล้วก็
นี่แหละ
นี่นี่
นี่ฮะ
นี่ท่านผู้ชมนอกจากจะเป็นเขียง
อ่ะทำให้ให้ทำให้ดีๆเลยทำให้ดีอ่านี่นี่
นอกจากจะเป็นเขียงแล้วนะผู้ชมนะยังใช้เป็นมีดขูดฝอยใช้ขูดชีสขูดเนยแข็งใช้ผักสลัดได้
นี่เห็นไหม
ยังไม่พอเท่านั้นยังไม่พอ
ยังไม่พอ ครับผม
ฮะ
จอร์ดไม่น่าเชื่อ
ฮะ
ยังไง
เป็น
มันมีอะไรอีกล่ะ
มันกลายเป็นชามใหญ่ได้
เวลา เวลาเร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 าจะกลับเราจะเก็บอันนี้เนี่ยใบมีดคมเ
เออเออ
อ่า
ดี๋ยวเด็กเล่นละปุ๊บเอาลงนี้
อ๋อ
อ๋อเราเก็บได้
เราก็ปิดอย่างนี้
เราปิดเป็นเขียงเหมือนเดิม
อ่า
อ่า
อ่านอกจากนั้นถ้าเราอยากจะได้ชามกระทันหันเป็นชามใหญ่เราก็ถอดออกเป็นชามได้แบบ
นี่ นี่
ถูกต้อง
นี้
นี่
ใส่เข้าไปมีอะไร
อ่านี่นี่
มีอะไรก็ใส่เข้าไป
นะ
เดี๋ยวแตงกวาแตงกวาแตงกวา
เดี๋ยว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 
ฮะทำไมอ่ะ
อันนี้พี่จะใส่หรืออะไรครับ
ไม่ใช่ผมอยากจะดูว่า
แตงกวาแตงกวา
อ๋อ
ทำยังไงใช่ไหม
แตงกวานี่นี่ปั๊บ
อืม นะฮะนี่นะ
แล้ว ปุ๊บนี่อย่างงี้ปั๊บหั่นปุ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ครับ
ปุ๊บนั่นนะปั๊บ
นะฮะ
ซอย
อ๋อจะโชว์
นอกจากนั้น
นี่ฮะ
โอ้ยนิ้ว
โอ้ไปแล้ว
นะ
นี่มันยังมีไอ้นี่อีกยังมีนี่อีกท่านผู้ชมอันนี้เป็นตะแกรงล้างผัก
นี่ล้างผัก อ๋
ให้ด้วยนะให้
โอ
อ
ด้ว้ยแล้วก็ยังมีฝาปิดอีกด้วย
อืม อ๋
โอ้ผมขอโทษครับผม
ให้หมดเลย
อ
ขอโทษ
มันเป็นทั้งหมดเลยนี่คือทั้งหมดเลยอย่าง
นี่
ก็
นี้
ครับเป็นชุด
คือเป็นชุด
นี่ให้
ของเขา
นี้ทั้งหมดชุดนี้ทั้งหมด
หมดเลย
ที่นี่ฮะ
ให้หมดเลย มูลค่า
มูลค่าทั้งสิ้น
ผมจะบอกให้ชุดหนึ่งนะท่านผู้ชมสองพันเก้าร้อย
ถึง ครับ
บาทนะครับ
ครับ
ครับทั้งหมดสิบชุด
ผมแจกสิบชุด
มูลค่ารวมกันทั้งสิ้น
สอง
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 หมื่น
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 เก้า
เก้า
เก้าพัน
พันบาท
พัน
บาท
นะครับ
แจกสำหรับคนที่โทรศัพท์เข้ามาในขณะนี้เก้าสายนะครับแล้วก็อีกหนึ่งท่านที่จะได้รับก็คือคนที่เป็นนิตยสารครัวคุณต๋อยเป็น
ครับ
เป็นสมาชิก
สมาชิกของ
สมาชิก
อยู่ครับ
เรานะครับอันนี้เป็นของดีจริงๆเป็นของทัพเปอร์แวร์อันนี้ท่านผู้ชมครับ
ฮะ
ตกไม่แตกครับ ของไม่แตกไม่ต้องห่วงของผมดี
แต่ แต่ก็ไม่ ท่านผู้ชมแต่ก็ไม่เห็นมีความจำเป็นต้องตก
ฮะ
เออ
เออ
ถามว่าใครเขาได้ไปเนี่ยเขาจะไปนั่งเพี้ยงทั้งวันโอ้ไม่แตกเว้ยไม่แตกเว้ยไม่แตกเว้ย
ไม่มีเมีย
อ่า
ฮะ
มีเมียยัง
โอ้โหหนูหนูยังไม่อยากตกนรกครับ
ไม่มี มีเมียยัง
ยังครับ
มีเมียยัง
ไม่มีฮะ
ไม่เคยรู้ว่าชีวิตคนมีเมียแล้ว
เชิญเชิญ
มันมีทรมานขนาดไหนเธอทำได้ได้เฮ้ย
เชิญ เชิญนะ
ไม่แตก
เอ๊ะ
ทัพเปอร์แวร์
ท่านผู้ชมอึดอัดมาจากไหนไม่ทราบ
อ่ะจดหมายดีกว่า
จดหมายดิ ดีมากตามนั้นเลย
ยังค่ะ สวัสดีค่ะครูฟ้าเองค่ะ
อ๋อสวัสดี
อ๋อ
ฟ้าถูกเรียกตัวไปช่วยน้องๆที่เรียนอนุบาลบนดอยค่ะ
คุณฟ้า ครับ
เรามีเด็กเล็กๆเนี่ยประมาณยี่สิบกว่าคนมีผู้ชายห้าคนเด็กหญิงสิบห้าคนอู้แต่ละคนนะเวลาหน้าหนาวเนี่ยปากแดงแก้มแดงน่ารักทุกคนเลยค่ะ
ครับ
ฟ้าก็ถามเด็กๆว่าเด็กๆคะใครอยากไปสวรรค์บ้างยกมือขึ้น
โอ้โห
เด็กๆทุกคนก็ยกมือขึ้นยกเว้นน้องนุ่น
ฮะ
ฟ้าก็ถามอมรทำไมหนูอยากไปสวรรค์อมรก็บอกว่าบนสวรรค์ไม่ต้องเรียนขนมก็เยอะด้วยค่ะ
อ๋อ
ฟ้าก็ชี้ไปที่หนูนาหนูนาตอบหน่อยสิอ๋อหนูนาว่าอยากบอกว่าบนสวรรค์ทุกคนแต่งตัวสวยหมดเลยค่ะ
อ๋อ
อ๋อมีเหตุผล
สักพักหนึ่งทุกคนก็ให้ผลกันหมดเลยฟ้าก็ถามว่านี่ ถามน้องน้องนุ่นนุ่น
อืมอืม
ใครอยากไปไปนรกยกมือขึ้น
เออ
ก็ไม่มีใครยกมือขึ้น
เออเออ
เออ
ครับ
ฟ้าก็เลยเดินเข้าไปถามนุ่นนี่ยังไงอะคะเนี่ยบอกไปสวรรค์ก็ไม่ยก
เออ ไม่เอา
อ่า
เออ
บอกไปนรกก็ไม่ยก
ไม่เอา
อืม
แล้วตกลงหนูอยากไปไหนคะ
อืม
นุ่นทำท่าจะร้องไห้แล้วก็บอก แม่แม่สั่งไม่ให้ไปไหนเลิกเรียนให้กลับบ้านค่ะ
อ๋อ เด็กอยู่ในโอวาท
แม่บอกให้กลับบ้าน
ไม่ว่า
โอ้ดีมากหนูดีมากถ้าอย่างนั้นบอกคุณแม่โทรศัพท์มาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่
เออ
โทรมาเลย
ในขณะนี้เลยท่านจะได้รับชุดทัพเพอร์แวร์ Kitchen on the move ซึ่งเป็น Limited Collection
คอลเลคชัน
ผิดนะฮะ
ฮะ
ผิดผิด
อ๋อ
Kitchen on the move.
เดี๋ยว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 ประธานโทษ
น่าเกลียด
เวลาผมไม่เยอะรบกวนสองคนไปเล่นนอก
เอาหมดไหมฮะ
โทรมาแล้วขอให้ท่านโชคดีได้ไปชุดหนึ่งละ สองพันเก้าร้อย นะครับไม่ถูกถูกเราไม่เคยซื้อของถูกๆมาแจก
ครับครับ
ครับ
ครับ
บอกเลยนะของดีสุดแล้วบอกกับทัพเพอร์แวร์ท่านผู้ชมนี่ทัพเพอร์แวร์
อืมพอแล้ว
พักตรงนี้สักครู่เพราะกับสิ่งที่น่าสนใจก่อน แครอทมีประโยชน์
โอ้
แล้วเดี๋ยวพบกันช่วงต่อไปของรายการ มา
ฝัน
ไม่ไหว ฟันจะหักสักครู่เดียวครับ ขนมปังโบราณใส้สังขยาครับ
โอ้ เสน่ห์ของเมนูนี้นะผมบอกเลยขนมปังขอเป็นบ้านๆ
หอมใบเตยเพราะฉะนั้นให้ทำตามเขาเขาผสมด้วย
เอา
อร่อยมากครับคุณ
ครัวคุณต๋อย